ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยก็พาไปเที่ยวเมืองลูคานนะคะ มื้อนี้เราไปเยี่ยมเมืองลูคานอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่ไทยเลยมาก็จะไปเมืองนี้นะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศ มื้อนี้อากาศแจ่มใสนะคะ ก็เพิ่งจะมีแดดมามื้อนี้แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เพิ่งจะมีแดดมานะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มีฝนตกนะคะ นี่ถ้าตามภูเขาก็จะมีหิมะอยู่นะคะ ค่ะนี่เป็นเส้นทางใหม่นะคะ ที่พ่อใหญ่พามานะคะ เป็นเส้นทางใหม่ที่ไทยเลยเคยมาครั้งแรกนะคะสำหรับการไปเมืองรูคานนะคะพ่อใหญ่บอกว่าจะไปโชว์แม่น้ำนะคะ จะโชว์แม่น้ำให้เบิงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันฮอดเทื่อนะคะ นี่ตอนนี้เขาก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ การเดินทางไปเมืองรูคานนะคะ
We go look something here.
ตรงนี้ก็หิมะหนานะคะ นี่หิมะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
Have a lot of snow.
Yeah. นี่เป็น
It's about the railroad and the ferry.
นี่ ตอนนี้ลมแฮงค่ะ เย็น แต่ก็มีแดด ตอนนี้เขาก็อยู่ตรงทางรถไฟไปเมืองรูคานนะคะ อันนี้เป็นทางรถไฟเก่าค่ะ ก็จะมีคนพายเรือเล่นนะคะนี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางผ่านมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ยังบ่ทันฮอดเมืองรูคานเทื่อนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ เดินทางมาได้ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่เป็นเส้นทางใหม่ในการไปเมืองรูคานนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 ค่ะ ที่ไทเลยเดินทางไปเมืองรูคานนะคะ เพราะว่าเรามานอร์เวย์เป็นครั้งที่ 4 ค่ะ
This is the boat and the railroad.
Can use? Can use?
Yes.
นี่คือเรือนะคะที่สามารถบรรทุกรถไฟได้นะคะ นี่ เรือขนาดใหญ่นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ที่สามารถที่บรรทุกรถไฟได้นะคะ ตะกี้ที่เราไปถ่ายนะคะ ก็เป็นสถานีรถไฟที่เดินทางมาทางนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเมืองรูคานแล้วนะคะ ก็เหลืออีก 13 กิโลเมตรนะคะ นี่ อีก 13 กิโลเมตรนะคะ ถึงอีฮอดเมืองรูคานนะคะ ใกล้ละ นี่ค่ะ มื้อนี้อากาศเป็นใจนะคะ แสงแดดก็สวยนะคะ มื้อนี้สวยมากเลย นี่ วัดท่าทอปเป้นของเฮานะคะ แต่ปีนี้ไทเลยบ่ได้ขึ้นนะคะ ก็จะได้มองเห็นแค่ภายนอกนะคะ บ่ได้เข้าไป บ่ได้ขึ้นไปบนภูเขานะคะ เพราะว่าถนนปิดอยู่นะคะ นี่ สวย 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 พระธาตุท็อปเป้นนะคะ ปีนี้พลาด เพราะว่าถนนปิด หิมะหนานะคะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาเห็นอยู่ไกลๆ ก็ยังได้ชื่นใจละนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปดูโรงงานผลิตพลังงานนะคะ นี่สถานที่แห่งนี้ก็โดนระเบิดนะคะ จากประเทศอังกฤษนะคะ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์นะคะ เมืองรูคานอยู่ห่างจากออสโลประมาณ 200 กิโลเมตรนะคะ นี่เราจะเดินทางขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ทางก็แฉะนะคะ เพราะว่าหิมะละลาย นี่ โอ้ เข้ามาเย็นมาก ก็มีกลุ่มนักเรียนนะคะ นักศึกษามาศึกษาดูงานนะคะ นี่ดู เบิ่งค่ะหิมะ โอ้ย ว้าว เย็นมาก โอ้ แข็ง นี่
We don't walk.
ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วค่ะ นี่ ที่นี่จะเปิดประมาณเที่ยงถึง 4 โมงแลงนะคะ ของประเทศนอร์เวย์นะคะ นี่ไทเลยมาเมืองลูคานแต่ว่าบ่เคยได้ย่างมานี้จักเทื่อนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกปีก็อีอยู่ถึงแค่สะพานข้ามนั่นนะคะ สะพานแขวนน่ะ ถึงแค่สะพานแขวนไปถ่ายรูปแค่สะพานแขวนก็บ่ได้เดินทางมาตรงโรงงานแห่งนี้นะคะ นี่เหลืออีกนิดนึงก็จะถึงละ เดินอ้อมอีก อ้อมอีกนิดนิดนึง นี่เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราละนะคะ นี่ จากที่เราเดินมาตั้งไกล ตอนนี้ฮ้อนเลยค่ะ ชักหนาวๆ นี่ นู่น นู่นนะคะไทยเลยเดินมาจากนู่นค่ะ เห็นต้นไม้ต้นน้อยๆอยู่ของหุ่นค่ะเราจอดรถไว้หุ่นย่างมานะคะ ก็ไกลพอสมควรนะคะ ตอนนี้เราถึงแล้วค่ะ นี่ ครั้งแรกของไทยเลยนะคะ ที่ได้ย่างมาข้างบนนี้ นี่ ทุกครั้งก็มองแต่ข้างถนนนะคะ มองไกลๆนะคะค่ะตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ นี่เราจ่ายตังค์เรียบร้อย เดินไป นี่ ดู นี่ครั้งแรกของไทยเลยนะ ที่ได้เข้ามา มาครั้งนี้ครั้งที่ 4 นะคะ แต่ว่าบ่เคยได้ขึ้นมาข้างบนนะคะ บ่ได้เคยเข้ามานะคะ นี่ ว้าว เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเป็นบางส่วนนะคะ ว้าว มาข้างในก็กว้างมากนะคะ นี่ ก็เป็นแหล่งผลิตพลังงานนะคะ นี่นะคะ พ่อใหญ่บอกว่า บ่ใช้บ่ได้นะคะ ตอนนี้ นี่ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เอาไว้ศึกษาดูงานนะคะ นี่ ไทเลยก็บ่ฮู้นะคะ ว่าเขาเอิ้นว่าหยัง เครื่องจักรแต่ละเครื่องนะคะ ใหญ่มาก พวกนี้ก็สร้างไว้บนภูเขานะคะ ภูเขาสูง นี่
Is they used the power to produce hydrogen. Hydrogen. And from hydrogen you can make heavy water. Heavy water is used in the atomic bomb.
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีสามชั้นนะคะ มี ชั้นที่ 1 ชั้นใต้ดินนะคะ ชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งนะคะ นี่ ตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งชั้นนะคะ นี่ นี่คือ เครื่องผลิตพลังงานนะคะ ที่สามารถทำวัตถุระเบิด ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวไทเลยอีพาไปเบิ่ง น้ำนะคะ ที่สามารถทำวัตถุระเบิดหรือนิวเคลียร์ได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเฮาอีพาไปเบิ่งนะคะ น้ำที่เขาสามารถไปทำระเบิดได้นะคะ นี่คือเครื่องผลิตน้ำ ที่สามารถไปทำพลังงานนิวเคลียร์ได้นะคะ นี่ เฮ็ดในสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ระหว่างเยอรมันกับอังกฤษนะคะ นี่นะคะ เครื่องที่เราไปเบิ่งตะกี้นะคะ เขาก็ผลิตน้ำมา ผลิตน้ำแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ประกอบเป็น วัตถุระเบิดนะคะ นี่ นี่ค่ะ ร่องรอยการถูก ระเบิดนะคะ นี่ ยังหลงเหลืออยู่นะคะ นี่ พวกนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ นี่แต่อันนี้เป็นของเก่านะคะ นี่ จาก การระเบิดนะคะ การถูก เครื่องบินวางระเบิดลงนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ นี่ ร่องรอย ผนังก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้เขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ก็มีนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็ยังหลงเหลือไว้ให้เฮาเบิ่งอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ยังเห็นซากของอิฐนะคะ ซากของผนังที่โดนระเบิดนะคะ โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดลงมานะคะ ตรงนี้ สถานีเป็นที่ที่ผลิตพลังงานนะคะ พลังงานนิวเคลียร์นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปดูนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย เกือบสะดุด บัง นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นของเก่าของเดิมนะคะ นี่ บางส่วนก็ยังเป็นอันเดิมอยู่นะคะ นี่ โครงสร้างก็น่าจะเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะคะ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นโรงงานผลิตพลังงานนะคะ เพื่อที่จะไปทำวัตถุระเบิดหรือวัตถุนิวเคลียร์นะคะ แต่ว่าเยอรมันเนี่ยต้องการนะคะ แต่ว่าอังกฤษหยุดบ่ให้เยอรมันได้น้ำเพื่อที่จะไปผลิตวัตถุระเบิดวัตถุนิวเคลียร์นั้นนะคะ ก็มีทหารนะคะ อังกฤษหกคนนะคะ ต้องเดินฝ่าเท้าฝ่าหิมะมานะคะ เพราะว่าทหารเยอรมันนะคะ เฝ้าสถานที่แห่งนี้ไว้แน่นหนานะคะ ก็ต้องเดินฝ่าหิมะลงมานะคะ
Oh.
นี่
To use, do you want a 2 minute or 30-second fuse to bang?
อ๋อ
What do you want? Short or long?
Short. <laughs> อันนี้คือวัตถุระเบิดนะคะ นี่ เพียงแค่ 30 วินาทีนะคะ ก็สามารถที่จะระเบิดได้แล้วนะคะ
Huh? Short.
20 meter utenfor bygningen var vel eksplosjonen fant sted. Vi følger en
นี่ ร่องรอยนะคะ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ อันนี้ สร้างขึ้นมาใหม่พร้อมนะคะ ตรงนี้เป็นผนังใหม่นะคะ นี่เป็นผนังเก่านะคะ นี่ ขอชื่นชมทหารกล้าทั้ง 6 ท่านนะคะ จากอังกฤษนะคะ ที่หยุดการทำงาน ของทหารเยอรมันนะคะ นี่ดู แล้วก็ ตรงนี้โดน ระเบิดทิ้งระเบิดโดย เครื่องบินนะคะ ซากตรงนี้เป็นซากของเขานะคะ นี่วันนี้เราก็มาฮู้ประวัติศาสตร์นะคะ ความเป็นมาของ สงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ นี่ข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็มีหิมะนะคะ หิมะเยอะเลยนะคะ นี่ความหนาของ ผนังกำแพงก็หนามากนะคะ ขนาดโดนระเบิดไปนะคะนี่ ระเบิดโดยทหารอเมริกันนะคะ ที่ทิ้งระเบิดนะคะ โดยเครื่องบินนะคะ แล้วก็ประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ ทางรัฐบาลนอร์เวย์ก็ได้ มาขุดนะคะ แล้วก็ สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง เดินลงไปหารถเรานะคะ นู่นรถจอดอยู่นู่นไกลๆนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็อีย่างลงไปนะคะ ค่ะ มื้อนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ก็เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งนะคะ ของนอร์เวย์นะคะ สามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับ สงครามโลกครั้งที่ 2 ได้นะคะ ข้าง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของไทเลยนะคะ ที่ได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่จริงก็มาหลายเทื่อแล้วค่ะ แต่ว่ามาถึงแค่สะพานแขวนนะคะ ถ่ายรูปแค่สะพานแขวนตรงนั้น แต่บ่ได้ย่างมาเบิ่งหม่องนี้นะคะ สถานที่ผลิตพลังงานนะคะ เกี่ยวกับวัตถุระเบิด หรือวัตถุพลังงานนิวเคลียร์นะคะ ที่สร้างโดยนอร์เวย์นะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็หยุดการทำงานโดยทหารอังกฤษจำนวนหกท่านนะคะ ที่เป็นฮีโร่นะคะ เพราะว่าทหารเยอรมันนะคะ ต้องการน้ำที่ไปผลิตเกี่ยวกับวัตถุนิวเคลียร์ วัตถุระเบิดนะคะ ไทเลยก็เอิ้นบ่ค่อยถูกปานใดนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นความรู้นะคะ ให้กับหลายๆ ท่านนะคะ เป็นความรู้ใหม่สำหรับไทเลยคือกันนะคะ เพราะว่าไทเลยก็บ่เคยฮู้นะคะว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 มันเป็นแบบใด ความเป็นมาเป็นมาแบบใดนะคะ ตรงสถานที่แห่งนี้ก็โดนทิ้งระเบิดโดยเครื่องบินนะคะ ก็ยังมีซากปรักหักพังนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เฮาได้เห็นนะคะ แล้วก็มีภาพถ่ายให้เฮาได้เบิ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลย คอยเป็นกำลังใจให้ไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปด้วยหิมะเย็นๆ ไปฝากพี่น้องทางประเทศไทยของเฮานะคะ ซึ่งตอนนี้ฮ้อนหลายนะคะ ประเทศไทยของเราร้อนมากนะคะ เห็นหิมะก็คงจะเย็นตา เย็นใจขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็อีคงจะคลายร้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ